โอ้ย นะครับตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะผมตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าค่ายมวยเพชรยินดีอีกแล้วนะผมวันนี้พาอ่วม มาลงนวมกับใครวันนี้
มาพี่กัปปิตันครับ
กับพี่กัปปิตันนะครับผม แล้วโหหมัดดีด้วยนะครับวันนี้จะล่วงก็ อ่วมจะอ่วมสมชื่อไหมครับวันนี้ไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไม่ไหววันนี้เรามาซ้อมให้เขาหรือว่าเขาว่าซ้อมเราก็ไม่รู้ <laughs> โอเคผมจะรอดูกันเลย
ยิ้มเจือนอย่างเดียว
<laughs> สวัสดีครับผมนี่เราอยู่กับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลงนวมกับอ่วมนะครับผม ใช่ไหม สามยกนะ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมีต่อยอ่าวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ โอเคครับผมว่าเจอมวยสไตล์คล้ายๆกันเข้าออกไวเหมือนกันนะผม เดี๋ยวดูว่าอ่วมจะหนีได้หรือเปล่าวันนี้ โอเคครับผม วอร์มมาวอร์มมา นี่ครับนี่เราดูยอดมวยเขาเล่นกัน ท้าว่าเขาเล่นเองเลยเหรอ ฮะโกแตกเหรอยังไง ฮะ โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับผม ร้อยได้เลยร้อยได้เลย โอ้ย โอ้ย ร้อยได้เลยครับ โอ้ย เอาหนึ่งนาที พัก น้ำไหน อันนี้เหรอโอเค อ่ะ เป็นไงบ้าง หนักปะ หนัก <laughs> อ่ะ ใส่ร้อยได้เลยนะ โอ้ย อ่ะ ดีๆอ้วม หลับไปนะดีๆนะ โอ้ย ไล่ไม่พักเลย อัดเลยกัปตันอัดเลยอัดเลยอัดเลย อัดเลยอัดให้ร่วง ไม่พักเลยอ่ะอัดเลยกัปตันเอาให้ร่วงเลย
หนักจริงพี่แฟน
เออ
เฮ้ยเอาแข็งดิ หาน้ำแข็งหาถุงแล้วมาใส่ดิ ผ้ามาได้ผ้ามาได้
อาพัก โอ้เดินไม่พักเลย เป็นไงโดนบี้อย่างนี้อีกยกนึงนะ
มีใครมาช่วยผมไหมสักยก
เฮ้ยไม่มึงต้องเอาให้รอดมึงก็มีรายการเหมือนกัน ยกสามครับ ยกสุดท้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดอะผมไม่ได้ต่อยเอง เอออย่าร้องอย่าร้องเร็ว อย่าร้องอย่าร้องร้องไม่ได้ แล้วบอกเขาฟิตโถเอ้ย กดให้หล่นเลยกัปตัน เฮ้ย ลำตัวไม่ดีว่ะเฮ้ย ตัวไม่ดีครับลำตัวไม่ดีครับ โดนนับครับโดนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคสู้ไหมสู้ไหม โดนนับไปแล้วครับโดนนับไปแล้วครับ เร็ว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  จบแล้ว เวลาให้หมดเลยเร็ว เอ้ยแพ้ ที เค โอ เนี่ยนับเกินสามรอบเนี่ยอันนี้แพ้เนี่ย อันนี้แพ้เนี่ยแพ้น็อกกันเนี่ย อ่ะยี่สิบวิยี่สิบวิ เวลา โอเครอดตายจริงๆตายไปเมื่อทีแหละ ตายไปนานแล้ว กัปตันบอกให้เวกูให้โอกาสมึงฟื้นขึ้นมาอีกรอบนึง
เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
บี้มาเขาไม่ให้ระยะคุณต่อยเลยนะ
ฮะ
ฮะใช่ไหม
ห้องตองไม่ถึง
ผมบอกคุณแล้วแล้วบอกว่าคุณไหนว่าไหนคุณบอกว่าคุณฟิตไง
โอ้โหมองมาไหนวะ
ฮะ
มองมาไหนวะ
บอกว่าฟิตไงแล้ว คุณไปต่อยเดือนหน้าคุณจะไหวไหมเนี่ย
เดือนหน้า อืม เวลาอีกหนึ่งเดือนผมพร้อมแล้ว
คุณต้องมาให้เขาอัดเยอะ
ใช่ต้องอัดต้องอัดด่วน
โอเคครับผม ดูนะครับ
ขอนั่งด้วยนะครับ
นี่กัปตันยังไม่เหนื่อยเลยนะครับผม ตัดมาภาพที่ไอ้อ่วมนะครับผมเป็นไงบ้าง ฮะ
เดินเดินแล้วเขาไม่ออกมั่วๆเขาเดินออกเป็น
ใช่
เดินตัดเป็นอ่ะ แพ้แพ้
เรียบร้อยเลยครับไม่เป็นไรเราเราโดนอันนี้คือเราโดนระดับโลกนะครับผม
มวยเงินล้าน บอกให้พี่พี่ตั้มบางซ้อมให้หนักกว่าผมนะผม
อันนี้ ไอ้
มาลงนวมที่นี่ประจำทุกวัน
เทียบกันอันนั้นเทียบกันไม่ได้อันนั้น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 เทียบกันไม่ได้อันนี้กัปตันเขาระดับโลกครับ โดนโดนโดนไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมโอเคนะครับผม
มาลงนวมที่นี่ทุกวันนะพี่ตั้ม